ก่อนที่เราจะทำอะไรต่อไปนะครับ ผมขอปรับให้วงกลมมันเป็นวงกลมๆจริงๆสักนิดนึงดีกว่านะครับ ก็คือมาที่นี่นะครับ มาที่ Option นะครับ มาที่ Option แล้วก็เลือก Document Properties นะครับ มาที่ Image Quality นะครับ ผมขอ ผมขอตัวนี้ก่อนละกันนะ ขยับมากลางๆหน่อยเนี่ยนะครับ ได้ไหม ดีขึ้นไหมอ่า ดีขึ้นนะ เออ โอ้โห เมื่อกี้มันเป็นเหลี่ยมๆ อ่ะ ต่อมา ต่อมาเขาให้ทำอะไรครับ เขาบอกให้คลิกไอตัว front นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ front ตรงนี้นะครับ แล้วทำยังไงครับ แล้วก็ extruded cut นะครับ โอเค มา extruded cut อยู่ในเออ extruded cut ไม่ได้ใช้นาน อ่ะ ลืม ลืม โอเค นะครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วก็เลือก front plane เนาะ อ่า เลือก front plane เราเราเลือก front plane อยู่แล้วเนาะ เราเลือก front plane อยู่แล้ว แล้วก็เป็นไงครับ ให้คลิก center line นะครับ คลิก center line จริง ๆ ตรงนี้เนี่ยเราต้อง เราต้องเอ่อเลือกไอ้มุมมองภาพด้านหน้าก่อนนะครับ มุมมองภาพด้านหน้านะครับ โอเค แล้วก็มาคลิกที่อะไรครับ center line แบบนี้นะครับ center line นะครับ มาอยู่ที่คำสั่ง line แล้วก็ center line นะครับ ดูนะ ดูนะ แบบนี้นะ แล้วก็ยังไงครับ แล้วเขาก็ให้ลากเส้นตรงในแนวดิ่งนะครับ ข้อสี่นะครับ อ่า ผ่านจุดกำเนิด ลากเส้นตรงในแนวดิ่ง ผ่านจุดกำเนิดขึ้นไปนะครับ อ่ะผมให้มันถึงข้างบนเลยแบบนี้ดีกว่านะครับ โอเค เอา เอาแค่ข้างบนพอ กด escape ไปเลยครับ กด escape ไปเลย แล้วข้อ ห้า เขาบอกไงครับ ให้ใช้คำสั่ง line นะครับคำสั่ง line แล้วก็ให้เอ่อให้สร้างเส้นในแนวนอน สอง เส้นที่ยาวเท่ากัน โดยที่เริ่มต้นจาก center line อ่ะนะครับ มาที่คำสั่ง line เนาะ แล้วก็สร้างเส้นแนวนอน สอง เส้นที่ยาวเท่ากัน อ่ะ escape ไป แล้วก็สร้างอีกเส้นหนึ่งนะครับ แนวนอนนะครับ อ่ะยาวเท่ากันมันโดนดูดแบบนี้นะครับ อ่ะ escape ไป โอเค ก็จะเห็นสัญลักษณ์นะ เขาจะเห็น เอ่อเขาจะบอกว่ามีสัญลักษณ์ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย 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 นะครับ อ่า นะ สัญลักษณ์ตรงนี้เกิดขึ้นมา เขาบอกว่าสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ย มันเป็นตัวบ่งชี้ว่ามันอยู่บน center line นะครับ โอเคนะ ต่อมา เอ่อ ต่อมาเขาให้ใช้ tangent arc ครับ tangent arc นะครับ tangent arc อ้าว tangent arc เนาะ tangent arc นี่ แบบนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ กด escape ไปนะครับ escape จนกระทั่งมัน มันออกไปหมดเลย แล้วก็เป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าๆแสดงว่าเราเลือกมันอยู่ ข้อ สาม เขาบอกให้เลือกเอ่อ mirror entities นะครับ อ่า mirror entities เสร็จปุ๊บ ยังไงครับ entities to mirror นะครับ ก็ให้เลือกใครครับ ให้เลือก อ่าผมเลือก สาม เส้นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ mirror about นี่ก็คือแกน แกนของมันคืออะไร แกนของมันก็เอา center line ดีกว่าเนาะ ก็จะเห็น preview ขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับ พอเห็น preview ขึ้นมาแบบนี้ก็กดก็โอเคได้เลยนะครับ แล้วเราก็ dimension มันนะครับ เพื่อให้รูเนี้ยมันเป็นสีดำนะครับอ่าเบื้องต้น เราก็ดูครับมันมีต้องการอะไรเนี่ยมันต้องการสามตัวเลขนะครับอ่าเบื้องต้นก็คือตัวนี้ก่อนสิบนะครับ ตัวนี้สิบนะ ตัวนี้ห่างกันสิบนะครับ ตัวเอ่อตัวเลขใหญ่ช่างมันไม่เป็นไร เอาแบบนี้ไปก่อนอ่ะสิบทีนี้อยากจะทำให้เหมือนเขาก็เลื่อนเลขสิบมาไกลๆแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปคลิกที่เลขสิบแล้วก็เลื่อนมาไกลๆแบบนี้เห็นไหมครับก็ได้แล้ว แล้วก็ถัดมาครับ เอ่อเส้นนี้กับเส้นนี้ห่างกันห้านะครับ กันห้าเนาะ โอเค แล้วอะไรครับ แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อตัวอ่ะ center center เดี๋ยวก่อนผมเขาบอก center ห่างจาก origin ขึ้นมา หกสิบนะครับอ่า ซูมไปหา center ก่อนนะครับ จุดนี้ แล้วก็ origin นะครับ มาตรงนี้ หกสิบ นะครับ หกสิบ ทุกเส้นก็ดำแล้วนะครับดำปิดปีแล้วนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างตรงกับเขานะ ก็สัดส่วนก็ดูแปลกๆนะ ตรงนี้ทำไมมันแปลกๆก็ไม่รู้นะ เออก็ไม่เป็นไร แต่ว่าผมว่าก็เราก็ทำตามขนาดมาแล้วนะครับ อ่ะต่อมา ตรงนี้เขาเรียก fully defined นะครับ ตรงนี้ fully defined ที่มันเป็นสีดำหมดเนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้พูดเลยนะครับ เขาบอกให้คลิกไอตัว isometric นะครับ มาดูมุมมอง isometric ครับ โอเค นะครับ ทีนี้ทำไงต่อครับ เขาบอกอะไรเนี่ย คลิก hidden line visible ตรงไหนครับ hidden line visible มานี่ครับ display style นะครับ hidden lines visible อันนี้นะ อันนี้นะ อยู่นี้ โอเค ก็จะเห็นรูปนี้นะครับ แล้วก็เขาบอกให้ exit sketch พอ exit sketch ไปแล้วนะครับเขาก็จะมี property manager มานะครับ ก็คือเราเรายังอยู่ใน extruded cut อยู่นะครับ เขาบอกว่าไอตัว direction หนึ่งเนี่ย direction หนึ่งเนี่ย select to all นะครับ to all ก็ตัดตัดรัวๆ <laughs> ตัดรัวๆ นะครับ แล้วก็ เขาบอกให้คลิกโอเค นะครับ มันก็ตัดอ่า to all ก็ direction หนึ่งก็ตัดไปเรื่อยๆเลย เจออะไรก็ตัดหมดนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นรอยตัดเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับ เหมือนเขาเนาะ เหมือนเขาแล้วนะครับ ถัดมา ถัดมาก็คือสร้างตัว linear pattern นะครับ เขาบอกให้ double click ไอตัว cut extrude หนึ่งนะะชื่อเหมือนเขาเลย เพราะเราไม่ได้ไม่ได้แก้ไม่อะไร เขาบอกให้ double click อ่ะ double click เกิดอะไรขึ้นครับ double click เขาบอกตรง dimension เนี่ยมันก็จะปรากฏอยู่เห็นไหมครับอ่ะปรากฏขึ้นมา แล้วเขาบอกอะไรครับ ให้คลิกเอ่อ linear pattern นะครับ linear pattern สัญลักษณ์อันนี้นะ linear pattern จริงๆ มันมีมันอย่างเงี้ยมันเลือกได้อีกก็คือมันมี circular pattern mirror โอ้ยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เอาละเราเลือกใช้เอ่อ linear pattern แล้วกัน นะโอ้โห ดู property manager มาเพียบเลยเห็นไหมครับ มี direction หนึ่ง direction สอง นี่คงพอจะนึกออกไหมครับ ก็คือเหมือนแกน x แกน y อะนะครับ ก็คือคุณคุณจะทำแนวดิ่งแนวแนวนอนอะไรเงี้ย หรือทำเป็นหมู่คณะเป็นโอ้ยออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มาเป็นหมู่เลยเป็นแถวเหมือนแถวเอแถวทหารเลยนะนะมีทั้งแถวตอนแถวหน้ากระดานอะไรเงี้ยนะเออมาได้หมดเลย นะครับ ตรงนี้ก็ไอตัว direction หนึ่งเนี่ยเขาอ่ะ direction หนึ่งนะตรงนี้นะ direction หนึ่งแล้วมีอะไรครับ ให้คลิก หกสิบ ให้คลิก หกสิบ ตรงตรงเนี้ยเลข หกสิบ นะครับ เลข หกสิบ นะครับอ่าคลิกเลข หกสิบ เข้าไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โห มันมีตัวเลขเกิดขึ้นมาเต็มเลย เอ่อพอคลิกมาเนี่ยคุณจะเห็น preview มันมีเหลืองๆมาแล้วเห็นไหมครับ มันมีเหลืองๆมาแล้วไอ้ไอ้คลิก หกสิบ ตรงนี้มันมีเหลืองๆมา เออ ก็ ก็อ่ะทีนี้เขาบอกว่าถ้าจำเป็นก็ให้กด reverse direction นะครับ คือคุณดูรูปข้างล่างสุดเนี่ยจะเห็นใช่ไหมครับว่าเราเราต้องการสร้างให้มันให้มัน ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมีอีก สาม อัน นะครับ ตอนนี้คุณเห็น preview มันมันลงมาข้างล่างนะแสดงว่ามันไม่ถูกต้องแล้วเขาบอกให้ reverse direction นะครับ อย่างเงี้ย reverse direction คุณจะเห็นไอ้สีเหลืองๆมันพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว นะครับพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ spacing เนี่ยสิบ สิบนะ spacing ตรงเนี้ยเนี่ยสิบแล้ว ก็โอเคตรงตามที่ต้องการนะครับ ตรงเนี้ยไอ้ตัว อะไรเนี่ย number of instance นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น สี่ นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น สี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น สี่ ก็ไอ้สีเหลืองๆก็ตอนนี้งอกมาเป็นงอกมาอีก สาม นะครับ รวมเป็น สี่ นะครับ ก็คือรวมตัวมันเองที่มันมีอยู่แล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันนะครับอ่ารวมไปแล้วอีก หนึ่ง อันนะครับ ที่มันมีอยู่เนี่ยก็คือมันจะมีมันจะมีอันใหม่มาอีก สาม อัน แล้วยังไงต่อครับเขาบอกเนี่ย preview ก็เห็นได้ไหม preview เป็นสิ่งที่ต้องการนะเขาทำสีส้มคือเขาคงต้องการให้เราเห็นชัดๆแล้วนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ อะไรเนี่ย select extruded cut อะไรเนี่ยโอ้ไม่ต้องแล้วนะครับ ก็ไปเลยนะครับโอเคดีกว่าดูได้เกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นไงครับ มันเจาะมารวมทั้งหมด สี่ รูแล้วนะครับ เขาบอกว่า save ดีกว่าอ่ะ save save กด save นะครับ กด save อ่ะถัดมา ก็สร้างไอตัว circular pattern นะครับ เขาบอกว่าไปที่ไหนครับ view นะครับ view นี้นะจำได้นะ view hide show นะครับ แล้วก็มานี่ครับ แกนชั่วคราวนะครับ temporary axis นะครับ อ่ะ ก็จะเห็น ขึ้นมา เขาบอกให้คลิกไอตัวเอ่อ circular pattern นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเราเลือกไอตัว linear pattern อยู่ใช่ไหมครับ ให้เลือก circular pattern ครับ นี่ นะครับ ก็คือแผ่มันออกมาแล้วก็เลือก circular pattern นะครับ ตอนนี้มันก็ต้องการพารามิเตอร์นะครับ direction หนึ่งอะไรเนี่ยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เขาบอกว่าตรงเนี้ย pattern axis นะครับ อยู่ไหนเอ่ย pattern axis อยู่ไหนเอ่ย ไม่เห็นมีเลย เขาบอกให้เลือกไอตัว temporary เอ้ยเขาเรียกนะ ให้เลือกไอตัวเนี้ยไอตัว temporary อะไรเนี่ย เป็น เป็นแกนสำหรับการหมุนอ่ะ เออ คล้ายๆเป็นแกนสำหรับการหมุนน่ะนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เลือกแกนนี้ได้ไหมเนี่ย อ่ะ เลือกได้ เห็นไหมครับ เลือกได้นะครับ ก็คือไอตัว direction หนึ่ง มันไม่สื่ออะไรเลยเนี่ย มัน อ๋อ pattern exit อ๋อต้องเอาเมาส์มาจี้นะครับ ถึงจะเห็น โอเค นะ มันไม่ไม่เห็นตัวหนังสือก็งงเลย ก็คือตัวเนี้ยไอตัวไอ box สีฟ้าๆเนี่ยแหละนะครับ ที่มันที่มันเป็นไอที่มันรอรับข้อมูลอยู่เนี่ย เราคลิกไอตัว temporary x นะครับ มันก็มันก็จะเอาไอเส้นเนี้ยเข้าไปละ เส้นที่เราที่เราเรียกออกมาเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ instance spacing instance spacing ตอนนี้ไอ้ default มันอยู่ สิบห้า องศานะครับ เราก็เซตเป็น ร้อยยี่สิบ ครับ ร้อยยี่สิบ องศา enter ไปนะ คุณก็จะเห็นมันมีมามาแค่อันเดียว เพราะตอนนี้ number of instance มันมันเป็นแค่ สอง นะครับ คุณก็ใส่ให้มันเป็น สาม ครับ enter ก็จะเห็นเห็นไหมครับ มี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  preview เห็นแล้วเห็นไหมครับ ก็มันก็จะเป็นเป็น สาม ชุดนะครับ เป็น สาม ชุดนะครับอ่ะถัดมาเป็นไงครับเอ่อเขาบอกว่าไอตัวอ่ามันเราเลือก linear ไอ linear pattern ไว้แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องการแล้วเห็นไหมเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการแล้วโอเคครับอ่าโอเค แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปไปไปซ่อนไอแกนแกนตรงนี้ก่อนไปซ่อนแกนนะครับ มาที่ view แล้วก็ hide show แล้วก็ไปไอซ่อนแกนตรงนี้นะครับ แล้วยังไงต่อครับ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองดีไหมเปลี่ยนมุมมองนะครับ มาเป็นมาเป็นนี่ดีกว่า shaded with edges แบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีมันมี สาม ชุดแบบนี้นะ มี สาม ชุดแบบนี้ผมไม่ได้ใช้สีเหมือนเขานะ ผมใช้สีไอ้ดั้งเดิมเลยโปรแกรมมันเซตอะไรมาก็ตามนั้น ทีนี้ถัดมาเขาบอกให้ใช้สมการอะไรเงี้ยผมผมโอ้ไม่เอาแล้วกันนะ สมการนี่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับพวกเราแน่ๆนะครับ ก็คือแค่บวกลบคูณหารง่ายๆ บางทียังยังเสียวเลยนะครับ มีลุ้นนะครับ มีลุ้น ดูมันก็ไม่ยากเห็นไหมครับ มันก็จำนวน instance มีกี่อันเอ่อมีใช้เอ่ออะไรอะระยะห่างกี่องศาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้คุณจะศึกษาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมไม่สอนนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มันก็ตอบโจทย์ของเราแล้วนะครับ ก็คือคือคุณคุณรู้ว่ามุมมันห่างกันเท่าไหร่ มีมีจำนวนทั้งรวมตัวมันเองเนี่ยกี่ชิ้นนะครับ ก็จบแล้ว